สบายดีจ้า FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้าเด้อ สิมาเฮ็ดแกงจิหล่อกับทอดแมงจิหล่อพี่น้องหลายหลายมึงนี่ก่อนนี่ เขาเจ้าขุดมาฝากเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องขุดมาฝาก โอ้ ได้บักหลายๆ หนึ่งมีละ 200 โต หลายๆ ดีหล่อพี่น้องเอ้ย โอ้ กำลังไข่หรือกำลังมันเลยแหละจิหล่อนี่ สงสัยมันซ้อนกันบ่จั่งได้หลายปานนี้พี่น้องเอ้ย นี่ก็บรรยากาศยามแลง นางลุงเอ้ย สบายดีป้าลุง
สบายดีจ้าป้าลุง
สิพากันเฮ็ดกับข้าวเลยพี่น้องเอ้ย อันนั้นเพิ่นสิเฮ็ดน้ำเย็นกิน 5 โมงปลาย 6 โมงเหรอ นี่ก็มาเบิ่งพระเอกน้อยเฮา นางเอกน้อยเฮาก็ละหายน้ำ พระเอกน้อยเฮาก็นอน นี่เด้ นี่เด้ นี่ กิ้วกิ้ว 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 กล้องก็คือมัวมัวพี่น้องเอ้ย อันนั้นนั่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 น อันนั้นนั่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 น พระเอกเฮาก็ได้ ติงงูงิงูงิอยู่ พอมันเอาไปอุ้มต่อพี่น้อง
บึ้มเลยบ่
เบิ่ง มีหน่อไม้ต้มนำเด้อเพิ่น พี่น้องเพิ่นเอามาฝาก หามาแล้วก็ต้มมาเรียบร้อย กับอันนี้
เอาบ่
จิหล่อ
กินอะไรกิน
แล้วก็ยานางผักขะแยงในถุงนะ
1 ปีจะกิน ย่างได้จึงกิน ของส้มของหวาน
สบายดีจ้าป้าลุง มาแล้ว เบิดสุทุคนนะจ้า
มาแล้ว
ไปนางน้อย
ใส่กับหน่อไม้
จ้า เอ้ย มก ตัดคลิปอยู่
สบายดีจ้าป้าลุง
อ้าว พี่น้องมาแล้ว เอามาฝาก
เออ พี่น้อง
เออ พี่น้องเอามาฝาก ได้ มียานางนำนี่เด้ เออ บ่แม่นผักขะแยง พี่ยานางอยู่พี่ สาวอ้นล้างให้เรียบร้อยเบิดแล้ว แกงบ่ได้ใส่นะ ได้บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อได้ ใส่มะพริกน้อยหนึ่ง
แม่เฒ่าแป้งเราก็ปาดหมากโม่ด้วยจ้า
อยากเด้พี่น้องเอ้ย
กินมาแล้ว มันแตงโมก็คือกับหมากแตง
ฮะ
มันน่ะเป็นไปเลย
กินได้บ่
ได้
เอ้า ขะล่ำซะ
ฮะ
กินได้
เจ้ากินบ่หมากแตง
ยังบ่ได้กินนะ
เออ ก็กิน
เว้ากัน
เอามื้อนั้นคือ
เถียงกัน
คือขัวอันนั้นน่ะ
ฮะ มันสุก
ทางสะโอนพี่กานับจิหล่อเด้อพี่น้องเด้อ
42 44 46 48
บ่อุ่นข้าวก่อนบ่ซะ
ฮะ
ข้าวยังบ่ทันได้
ข้าวเจ้า
เออ ข้าวเจ้า
นี่แหละ เฮาสิเฮ็ดอันแกงนำ แล้วกะขั่วนำเด้อพี่น้องเด้อ ของแซ่บได้นี่ได้ ของแซ่บเมืองลาวได้ <laughs> จิหล่อนี่ได้พี่น้องเด้อ ของต้อนของฝาก ขะแยงยานาง แต่บ่ได้ใส่ข้าวเบือเด้อพี่น้องเด้อ ย้านคนน้อยเยิงท้อง สาวแปงก็ล้างอีกพี่น้อง สองน้ำสามน้ำเลย
ล้างหลาย
ล้างหลายมันมันออกเบิดซะแหละ
บ่
แล้วก็สิอู้
ตำแจ่วน้อยหนึ่ง เพื่อว่าคันเฮาใส่หลายผัดย้านแม่เจ้ากินบ่ได้
แม่เฒ่าแปงเราก็
ตำแจ่วลูก
ตำแจ่วน้อยหนึ่งเด้อจ้า เฮ็ดกับข้าว
นั่นแหละ
แม่เฒ่าแปงเราก็เฮ็ดกับข้าว แม่เฒ่าแปงเราก็เทยานางใส่หม้อเด้อจ้า น้ำยานาง
แต่ว่าแกงหน่อไม้ใส่จิหล่อ แต่ว่าบ่ได้ใส่ข้าวเบือ ย้านน้องเยิงท้อง
แกงหน่อไม้ใส่จิหล่อ
แกงหน่อไม้ แต่ว่าบ่ได้ใส่ข้าวเบือ
ควันขนาด แสดงว่าทางลุ่มมีไม้หั้นเด้
โอ้ย ถ่านนี่นะ
เป็นเปลือกไม้บ่
เป็นเปลือกไม้
นางลงกินแตงโม ยังบ่ใส่จิหล่อเนาะ
โอ้
โอ้ อารมณ์ดีแท้เนาะ
ดีแท้เด้ เจ๊คนนี้
สบายดีพี่น้อง หยอกกันหยอกอีกัน สบายดีพี่น้อง เอาเหมือนไผ
ม่วนเด้ ม่วนเด้ ลองต่ออีกแม่
เฮ็ดบาดนี้เฮาต่อ เอาแม่น้อย
อ้าว เห็นบอกแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่จิหล่อ
สมใจอยาก สมใจอยาก
จิหล่อ
แต่ขาดข้าวเบือเด้อ
ขาดข้าวเบือก็บ่เป็นหยัง สาวแปง
ขาดปลาแดกพอ
ของคนลาวมัก
เออ ขาดปลาแดกนี่ โอ้ย
เจอพ่อพัง เจอพ่อ
เอ้า คือฮักคือแพงกันแท้บาดนี้
เป็นอะไรเนาะบาดนี้ฮะ
เอ้า ป้า โตเป็นอะไรเด้นี่
เป็นดี บ่ ไอ้น้องนี่มาเลยดื้อโลด
บ่ เพิ่นว่าว่าเพิ่นดีใจสิได้กินแกงหน่อไม้
เขาก็จมจากแต่อยู่ในรถผู้ใดก็อยาก
หัวจิตหัวใจ
อยากแฮงเลยอ้นเลย
เออ
อยากอะไรแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้นี่เบิ่งได้ไหม
เห็นสาวแปงเฮ็ด หอมแก้มสาวแปงอย่างใหญ่เลย
เตรียมโพ
งามเด้มื้อนี้ได้ งามเด้
งามบ่
รู้สึกว่างามเด้ เนาะ สาวนางเนาะ สาวนาง สาวนาง
งามบ่สองติ
เอาเลย
ไป ย่องไปย่องมา พาหันมาย่องมือกล้องได้ว่างามขึ้นว่าซั่น
นุ่งสิ้นแต้มอันนี้ก็ติดงาม
เบิ่งแน่ <laughs> สิ้น นุ่งสิ้นแต้มกับอันชุดนอนว่างามขึ้นงามขึ้น โอ้
พี่น้องจะบอก
เออ
ชะอ้นใหญ่
โอ้
เอามาฝาก โอ้ มาแต่นาจิลีด
นั่นเหรอ เออ มีสัจจะเรากันเนาะ
มี มาแต่นาจิลีด
ว่าถ้าต้องการให้โทรหาอีก
อาโก โทรด่วนรถ
สิขุดมาให้อีกบ่เพิ่นว่า
เออ เราบอกว่าถ้าต้องการให้โทรมาโลด สายด่วนๆ โลด
สายด่วนๆ อีก
นาจิลีดเนาะ เราก็มีสัจจะโทรได้เราก็ได้ ฮะ
ใส่แป้งนัวบัดนี้
ผงวิเศษเลย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายล้นหลาย นัว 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 นัว
เพิ่นถูกหวยเด้อพี่น้อง แล้วเพิ่นอารมณ์ดีเป็นพิเศษ
เพิ่นถืกหวยได้มื้อนี้หาสิจะหน่อยสิคงเฮงให้เพิ่นแหละ ไปเลี้ยงหมูกระทะอันนี้
เงินแม่เลขยังบ่ทันได้ได้ แม่เลขยังบ่จ่ายได้ ยังบ่ได้จ่าย โทรศัพท์ข่อยได้บ่
เออ เพิ่นเอา
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
โอ้ จิหล่อเต็มหม้อพี่น้องเอ้ย
ส่ำแกงจิหล่อเลยอันนี้ฮะ
แกงจิหล่อใส่หน่อไม้ยังวะ
ตัวนี้แซ่บเป็นตานัวเนาะ
เออ ไผเว้าบ่แซ่บเดี๋ยวบ่ให้กินเลย
หลายอีหลีนี่ฮะ
เรียบร้อยแล้วบ่แกงหน่อเฮา
แล้วเรียบร้อย
บัดนี้ทอดได้เนาะ นี่ตัวนี้ทอดพี่น้อง
มีแต่ทอดแหละบาด
เรียบร้อยแล้ว แซ่บแล้วแม่นบ่ ใส่ผักขะแยงขะเยิงเรียบร้อยแล้ว
แซ่บ
แซ่บแล้ว แซ่บบ่ของหวานน่ะ พากันถ่ากินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง น้องปิ้น น้องปิ้น
สบายดีพี่ปาวอา เห็นบ่มื้อนี้
เมนูที่สองเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว แม่ครัว ฮ้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ อากาศอบอ้าว อ้าว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง ซุ่มกัน ว้า จิหล่อเต็มถาดเลย
บ่ให้เหลือจักอย่างเลย ว้า มาเด้อ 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 มากินนำกันเด้อ
ยามมื้อแลงพี่น้อง
จิหล่อกับหน่อไม้เกือบว่าซ้ำๆ กันเลย
แนวนี้แหละมันจังแซ่บ คณะก็มาสานต่อพี่น้อง ทอดไข่ให้เด็กๆ เด้อพี่น้องเนาะ ไข่มุก แล้วก็นางลุง นางน้อย ลูกชายก็อยู่นำพู้นแหละ อยู่นำเอื้อยเพิ่นนางน้อยเด้อพี่น้อง อยู่ในห้อง
วนมาเมื่อผู้จัดการ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้อง คนน้อยไห้อยากกินนมก็เลยรีบเข้ามาในห้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้าเด้อ น้าบ่าวน้าสาวก็พากันนั่งกินแกงหน่อไม้อยู่นอกพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย สิได้
คลิปนี้น้องลุงขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากช่องน้องลุงคนน่ารักด้วยจ้า ลุงนภาสาวเซโนด้วยนะจ้า บ๊ายบาย
ตาหน้าตาอ้นเด้อจ้าเด้อ ฝากทั้งสามช่อง แล้วก็เบิดในทีมงานนั่นแหละพี่น้อง ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนที่คอมเมนต์มาติเตือนแต่ละเม้นเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า แม่ก็ลาไปก่อนเด้อครับ ลาไปก่อนครับ
ผมหอมๆ สระผมคู่มื้อ
บ๊ายบายจ้า